พอเลยนะโอ้ย
พอแล้วมันลุกแล้ว
พอเลยบ๊อบ กูกำลังกินอยู่
กูไม่ได้แจกกูได้ที่กู
พอเลย โอ้ยอันนี้กูหับยังวะ
ใคร
ต้องฝากตาม กำลังได้ที่เนาะ
สาวสาขายตำ
อืมศาสตร์นี่
อืม
ยามบุญกิน
โอ้ยยามกิน เอากับบ่ฮัก
เว้นนะพวกพวกอาสากู้ภัยไงยามกินเขายังลุก
กูบอกมันกูไว้
ยามนอนก็ยังตื่นบ่
ยามนอนก็ยังตื่น
อาสาได้เงินอยู่บ่เนาะไปกู้ภัยอยู่บ่ไปอาสากู้ภัยไปบ่
เพื่อนบริพีแบะ
ไปเรื่อยน้ำเดือน
เรียนกระจกไปกู้ภัย
เขาญาติเอาเป็นพวกกู้ภัยนี่ให้เป็นคนหัวใจครับ
<laughs> ว่าจะวายบ่
อืม